ครับก็ขอสวัสดียามสายๆของวันพุธ ที่ 12 เดือนธันวาคมเรานะครับ วันนี้ ทางสวนเราจะมาแนะนำให้กลุ่มเกษตรกร ผู้ที่สนใจหรือรักสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะครับ นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาโชว์ผลงานนะครับผม เราจะให้มาดูนะครับเนี่ยนะครับคือความแตกต่าง กับระหว่างเมื่อก่อนที่ใช้เคมีเนาะครับเนี่ยเคมีกับเจ้าขี้วัวนะครับดูใบแรกเขานะครับเนี่ยทุเรียนใบเล็กครับ ใบเล็กๆใบไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ย ดูได้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับใบเล็กเนี่ย แต่หลังจากใช้ปุ๋ย ตัวนี้เราขึ้นมาครับดูนี่ครับ ดูความแตกต่างครับดูใบดูอะไรครับเป็นไงครับสด ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยสมบูรณ์เต็มที่เลยครับดูเนี่ยความแตกต่างกันเห็นไหมครับ ดูใบใหญ่บึกบักเลยนะครับทีนี้เนี่ย มันเห็นได้ชัดนะครับผมแยกกันได้ชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างที่ใช้ ปุ๋ยตัวเก่าของเราอยู่ก็คือเคมีเราเนาะ15เราเนี่ยครับ เนี่ยครับคือทีนี้ความแตกต่างมันเห็นได้ชัดนะครับระหว่างต้นที่จะตายหรืองอแงไม่สมบูรณ์นะครับมันสามารถที่จะปรับฟื้นขึ้นมาจากที่ตายครึ่งต้นเราอัดปุ๋ยตัวนี้เข้าไปนะครับเขาจะแทงยอดใหม่ ยอดแดงออกมาได้เร็วมากเลยครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกครับ เนี่ยความแตกต่างให้ดูนะครับระหว่างเคมีกับอินทรีย์มันแตกต่างกัน เหลือชั้นจริงๆนะครับ ฉีกกันเลยครับฉีกกันลิบเลยนะครับดูละ ใบก่อนจะเล็กนะครับเนี่ยของเขาจะเล็กเรียวต้นไม่สมบูรณ์ยอดจะไม่พุ่งไม่โปร่งแบบนี้นะครับ พอเจออันนี้เข้าไปนะครับ ดีกว่าเคมียังไงครับเพราะว่าเคมีส่วนใหญ่ คนเรามาถึงก็จะโยนโยนโยนรดน้ำพอรดน้ำเสร็จถามว่าปุ๋ย ของพืชเนี่ยมันจะกินได้ไม่เกิน 11-12% นะครับที่เหลือมันก็ระเหยทิ้งไป นั่นแหละก็คือผลเสียของเคมีและ ก็จะทิ้งความเป็นกรดเป็นด่างดินเป็นกรดดินแข็งให้เรานะครับ แต่เจ้า 835เราเนี่ยดียังไงครับก็คือเขาเป็นอินทรีย์เนาะ ก็คือช่วยฟื้นฟูระบบ รากระบบดินให้มีโพรงอากาศก็คือจะมีขี้ไส้เดือนก็คือมี ร่วนซุยเพิ่มจุลินทรีย์ลงเติมลงไปในดินเราแล้วก็ทำให้ดินเรา นุ่ม แล้วก็มีธาตุอาหารครบนะครับผม จึงทำให้ ช่องอากาศมีช่องอากาศระบายอากาศได้ดีคือทำให้ รากของพืชเราเนี่ยลงแหย่งหากินได้แบบสมบูรณ์จึงทำให้เขามีพละกำลังที่ รีบ เขาเรียกอะไรล่ะ รีบยืดต้นรีบแทงต้นรีบความเจริญเติบโตเพื่อเขาได้รับเข้าไปแล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับผม มันเห็นได้ชัดเลยครับดูใบเขานะครับมันจะแตกต่างกันเยอะเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้ใส่ไปรู้สึกจะเป็น2ครั้ง3ครั้งแล้วครับตอนนี้เป็นยังไงครับใช้ไม่เยอะนะครับประมาณกำมือเล็กๆเองครับเป็นยังไงเอ่ย โอเคครับ จบแค่นี้ก่อนนะครับผมสั้นๆครับผมเผื่อพี่น้องชาวเกษตรกร สนใจอยากใช้ผมพูดคนเดียวอาจจะไม่แน่นหนัก ท่านต้องเอาไปลองดูกันถึงจะรู้นะครับผม ว่ามันดีจริงๆครับโอเคครับผมขอยุติการรีวิวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ